มีคนถามกันมาเยอะมากว่าเติมเงินใน Wild Rift ช่องทางไหนดีและปลอดภัย แล้วแนะนำนี่เลย CodaShop เป็นผู้ให้บริการเติมเงินอย่างเป็นทางการของ Riot Game เพียงแค่ใส่ชื่อในเกมและแฮชแท็กเท่านั้น เลือกราคาที่ต้องการเติม ส่วนช่องทางชำระมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ของเราจะเลือกชำระเป็น True Money Wallet หน้าต่างรายละเอียดการสั่งซื้อจะเด้งขึ้นมา กรอกหมายเลขโทรศัพท์ดำเนินการต่อ กรอกหมายเลข OTP เรียบร้อย ไปดูในเกมกันเถอะ ว้าว ไวคอเข้าแล้ว เติมไวคอกับ CodaShop ถูกที่สุด ปลอดภัย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต มีของแถมมากมายทุกเดือน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Teemo โอเมก้า Squad ก็ในเกมนี้เนี่ย เราจะเน้นเป็นเห็ดแรงๆเลยนะ ปกติชอบเล่นสายแบบตีไวไง
Never underestimate the power of the Scout Code.
มาดู กัน ถ้าเจอกับตัว melee เนี่ย เราต้องยืนติด minion แล้วก็โผล่เข้าไป แบบอย่ามายุ่งนะ ไล่ๆเขา ออกไปให้ไกลนะ เนี่ยเขาก็จะเวลช้า เวล2แล้วครับ เขายังเวล1อยู่เลย ออกไป จิ้วจิ้วเฮ้ย มันตอนไหน พูด น่า knock up ไม่ได้
Captain Teemo.
ฮันแน่มาอีกแล้ว
Yes, sir.
ไป
2, 3, 4. Never underestimate the power of the Scout Code.
ว้ายจะตาย จะตาย จะ ตาย โอเค up level รีบเขียนเลือดน้อยๆ โอ้ย เวฟนี่ก่อนนี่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 
I'll scout ahead.
อัพจูทีโฟมาแล้ว วางดักไว้ ก่อน
I'll scout ahead. Swiftly. 2, 3, 4.
ไม่นะ อย่าตามหนูมา
That's gotta sting.
ลมควันอย่างนั้นเหรอ โอ้โหโดนเข็ดเลยอะไอ้มินเนี่ยน
Never
โอ้ยไม่ไม่ไม่ลีซิน
power of
ว้าย ผมกิ้งหลบ ยังไงครับ ยังไงครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อา <laughs> อย่าให้ความหิวครอบงำเจ้า มาแล้วเพื่อน ตันหน่อย โอ้เขาแอบในควันอะ
Power of the Scout Code.
มีแต่ตัวเลือดน้อยๆทั้งนั้นเลย เอ้ยรีมา อะคันนี้อะคันนี้ เฮ้ย ดาวกระจายมันแปะอยู่ที่คอผม <laughs> สวยมาก ผมเอง นายช็อต ปวดปวด ผมมาแล้ว ผมมาช่วย อ้าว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 แล้วทำไมผมซวยล่ะ ทำไมผมโดน ผมฟาร์มช่วยโอเลียนโซครับ ป้องกันป้อมไม่เพื่อน แต่ป้อมตัวเองนั้น จะแบะแล้ว ครึ่งหลอด อย่ามาลีซิน แปะไว้ อย่า เอ้ยมึนด้วย เห็นที่เราจะต้องสู้กันแล้วสินะ ตายคู่เลย <laughs> ไอเทมต่อไปเป็นเฮเทคกันเบดนะทำให้เราตีแรงแล้วก็ปูดแรงด้วย ผมเจอเหยื่อแล้วนินจา สตันมันได้ไหมเพื่อน โอ้ยไม่ใช่ตรงนั้น ตรงนี้ก็มีเนี่ยข้างๆ เอามีคนหิว นี่เลยนี่เลยโอ้โหเฉียด เอ้ยโดนสตัน ถึงเวลาแล้ว <laughs> สำหรับใครนะคะที่สนใจ skin โอเมก้าสควอตนะ ก็มี 3 ตัวน้อยด้วยกัน ทิทาน่า ฟิต แล้วก็ Teemo นะคะ ใครเป็น main 3 ตัวนี้ห้ามพลาดเลย skin สวยๆหล่อๆเท่ๆ ไปซื้อจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะ ใครที่มี plan จะเติมซื้อ skin นะคะ แนะนำเว็บนี้เลย CodaShop ถูกปลอดภัย ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต แล้วก็มีช่องทางชำระหลากหลายด้วย ส่องก่อน เฮ้ย ทำไมรู้ดีจังคนนี้ หลายรอบแล้วนะคาริแฮกแม่หมอ ไปไหนกันแน่ ผมจะได้ตามถูก กลางกลางกลาง ไปช่วยเซราฟิน เอ้า อยู่หน้ามากไม่ได้นะ ใครนั่น โอ้ย เอาคันนี้เอาคันนี้ ตายแล้ว โอ้โห ตามมาดิปูดปูดต่อยเวิร์ดต่อยเวิร์ดต่อยเวิร์ด ทุกคน มา พร้อมสู้แล้ว <laughs> มีคนเยี่ยมเวท ส่งสัญญาณให้เฮลิคอปเตอร์มารับ มาอีกแล้วอาคาริรู้ดี วางก่อน ไอ้หลบได้ เฮ้ย ตามมาทำไมอะ เยอะมาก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  เขาตามมาแล้ว สักตัวสักตัว เขากำลังหนีอย่าให้คนนี้ไปได้ โอ้โหคนเลยแม่งเหยียบเห็ด ปั่นได้สวยเพื่อน อ้าวหิว อ้ายอย่านำผม ลาก่อน หดเค้น ผมได้คิวเฉย อย่างที่ เหลือรองเท้า จะเป็นรองเท้าต้านเวทแล้วก็ลดซีซีด้วย เราก็วางเห็ดไว้นะ ตรงทางเข้าออกแล้วก็พุ่ม นี่เราโยนไปได้ นี่มันไง มินเนี่ยนเป็นสะพานเชื่อม เอานี่เลย วรัต นิดนึง บิดแข้งบิดแข้งบิดแข้ง แปด ไปช่วยตรงนู้นก่อน กำลังโดนลุมอยู่เลย มาซ้อนแล้วจ้า ใกล้ๆตรงนี้ตรงนี้ ไปก่อน ลีซิน ลีซินมี GA นี่นี่นี่อาคาริ มาเจ้าเปล่า ก็ยิงบาลอน เดี๋ยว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 เอสเรียวไปทำอะไรตรงนั้น <laughs> จะตายภารกิจสำรวจป่าศัตรูจากไหนอะ ไม่ทัน เอาไปไหนอะ บิดแข้งนี่หว่า บิดแข้งบิดแข้ง ฟาร์มคนเดียวใจเบเบ นี่ เอ้าเห็ดไม่ระเบิด แล้วว่าเราก็ปาดักแล้วนะทำไมมันไม่ระเบิด อาจจะช้าไปหน่อยหรือเปล่า ตีไม่ได้ ระวังด้วย วาง ไข่มันอ่อนไมเวโอนไมเวแล้วเนี่ย มาดิ เอลเดอร์เอลเดอร์ มาทางนี้เพื่อน สวยสวยสวย ตายตายให้หมด อาคาริอาคาริ กดสัญญาอย่างนั้นเหรอ สิงสิง วิ่งไวว่ะไปไม่ทัน ไปหาดีซินก่อน เอาเอลเดอร์ได้นะครับลีซินอยู่นี่ เอามาดิครับ ไม่ได้ ไปเขาวิ่งเข้าป้อมไปแล้ว หลายคน อันแน่ อะไร <laughs> ขอโบสักหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม ทำไม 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 ทำไมจะมาแย่งบูเหรอ เออช่วยด้วยเซราฟีน วารันเลยแล้วกัน นายซื้อ ได้อยู่ อ๋อเปิดเอาติดทำไม ตรงนี้มีอาคาริออกไปนะ ออกไปเดี๋ยวนี้อย่ามารู้ดี ใครอะลีซิน ดัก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  เอาลีซินให้ได้ เฮ้ยมันขาดนิดนึง นี่เลยนี่นี่ อ้าวเหยียบเห็ดผม ไม่ตายด้วย กดเค้น หายตัวแล้วก็เนียนเข้าไป จับไฟ เฮ้ย อยากมินเนี่ยนเยอะมันต้อง target ให้ทัน GGWP ค่ะ ใครที่ชอบคลิป Omega Squad นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า